วิธาวีครับ
กราบเรียนท่านประธาน ท่านสมาชิกวุฒิสภา ดิฉันวิธาวีประทุมสวัสดิ์ค่ะ สมาชิกวุฒิสภาจากเขตคลองสามวาจังหวัดกรุงเทพมหานคร ท่านประธานคะ รุ่งเช้าก่อนฟ้าสางตั้งแต่เวลา 4 นาฬิกาของทุกวันนะคะ สถานที่แห่งนี้เป็นที่ซึ่งความหวัง เราจะพบแรงงานมากหน้าหลายตาเลยทีเดียวค่ะ น้อยนักที่เราจะพบว่าเป็นคนไทยนะคะ ส่วนใหญ่แล้วก็คือชาวต่างด้าวนั่นเอง แดนสนธยาที่ที่ฉันจะพูดถึงวันนี้ก็คือซอยกีบหมู แขวงบางชัน เขตคลองสามวาค่ะ สถานที่แห่งนี้เนี่ยนะคะ มีพี่น้องประชาชนที่อาศัยอยู่ราว 5,300 ครัวเรือน ไม่นับประชากรแฝง ไม่นับแรงงานที่เข้าออกตลอดเวลา มีโรงเรียน มีจุดศูนย์รวมของพี่น้องประชาชนนั่นก็คือมัสยิดที่ชื่อว่ามัสยิดสุเหร่าคลองหนึ่ง นอกจากนั้นยังมีตลาดสดที่มีการจับจ่ายใช้สอยตลอดเวลาสำคัญมากกว่านั้นมีบ่อนการพนันค่ะ ท่านประธานคะชุมชนนี้นะคะ ก่อนหน้านี้เขามีอาชีพในการปลูกไร่หญ้าสำหรับ ทำสนาม ต่อมามีการเคลื่อนย้ายของแรงงานจำนวนมากย้ายถิ่นฐานเข้ามาทำให้พื้นที่บริเวณนี้กลายเป็นแหล่งแรงงานอิสระ และโดยส่วนใหญ่เป็นแรงงานต่างด้าวชาวกัมพูชา เขาจะมีค่าแรงอยู่ที่ประมาณ 500 ถึง 1,000 บาทต่อวัน และถือว่าบริเวณนี้เป็นจุดแรงงานที่ใหญ่ที่สุดมากที่สุดในกรุงเทพมหานครค่ะ ก่อนหน้านี้ค่ะ ดิฉันเองได้รับเรื่องราวร้องเรียนจากพี่น้องที่อาศัยอยู่ในชุมชนนี้นะคะ ด้วยความห่วงใยดิฉันได้มีการลงพื้นที่กับสำนักงานตำรวจที่ดูแลในพื้นที่นั่นก็คือสำนักงานตำรวจคันนายาวนะคะ สถานีคันนายาว ซึ่งก็ได้มีการตั้งจุดตรวจจุดสกัดหลายแห่งหลายที่ทุกเดือน สิ่งที่พบปัญหาในพื้นที่นั่นก็คือเรื่องของยาเสพติด เรื่องการพนัน เรื่องอาชญากรรม และที่สำคัญมีการพกอาวุธ มากไปกว่านั้นที่พบมากที่สุดก็คือแรงงานที่ผิดกฎหมาย มีการตรวจจับทุกเดือน เดือนหนึ่งเป็นร้อยๆรายนะคะ นอกจากนั้นแล้วสิ่งหนึ่งที่ดิฉันเองรู้สึกมีความห่วงใยนั่นก็คือเรื่องของระบบการจัดระเบียบชุมชน รวมถึงสาธารณสุขในชุมชน เมื่อสัปดาห์ที่แล้วค่ะ ดิฉันได้มีการลงพื้นที่เพื่อที่จะพูดคุยกับสำนักงานเขตคลองสามวา ถึงประเด็นปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นในชุมชน ก็ได้รับแจ้งว่าทางสำนักงานเขตเองได้มีการลงพื้นที่ที่จะตรวจในเรื่องของสุขาภิบาลอาหารในตลาดสด แต่สิ่งที่พบก็คือในตลาดเนี่ยมีแรงงานที่เป็นเจ้าของแผงค้าจำนวนมาก แล้วก็มีพี่น้องคนไทยเราเองที่เป็นนอมินี ขณะเดียวกันสินค้าที่มาขายในตลาดนั้นนะคะ ก็เป็นสินค้าที่ผิดกฎหมายหลายชนิด โดยเฉพาะสินค้าที่นำเข้าจากประเทศจีนทั้งอุปโภคและบริโภค นอกจากนั้นแล้วค่ะยังพบในเรื่องของแผงลอยต่างๆที่ลุกล้ำพื้นที่สาธารณะ ซึ่งปัจจุบันนี้นะคะอีก 2 วันเนี่ยจะได้มีการหารือกับกรมที่ดินในการที่จะมารังวัดพื้นที่ในการที่จะจัดระเบียบชุมชนต่อไป นอกเหนือไปจากนั้นสิ่งที่ดิฉันเองรู้สึกมีความห่วงใยมากก็คือเรื่องของโรคติดต่อและโรคระบาดที่กำลังจะเกิดขึ้นเนื่องจากชุมชนบริเวณนี้มีการเคลื่อนย้ายของแรงงานจำนวนมากเข้ามาแล้วก็ไม่สามารถที่มีการตรวจโรคหรือว่าตรวจคัดกรองได้ ก่อนหน้านี้ค่ะ ผู้สื่อข่าวได้มีการเสนอข่าวในเรื่องของ ชุมชนบริเวณนี้เป็นจุดศูนย์รวมของซุ้มยาดองจำนวนมากเนื่องจากมีผู้ใช้แรงงานจำนวนมากดิฉันจึงต้องห่วงใยในเรื่องของสุขภาพของพี่น้องในชุมชนรวมทั้งพี่น้องผู้ใช้แรงงานที่ใช้บริการซุ้มยาดองนี้นะคะ วันนี้ดิฉันเองต้องขออนุญาตได้วิงวอนหลายหน่วยงานที่จะต้องผนึกกำลังร่วมกันลงไปท่องแดนสนธยาแห่งนี้นะคะในการที่จะช่วยแก้ปัญหาให้กับพี่น้องประชาชนในชุมชนไม่ว่าจะเป็นสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองกรมแรงงานสำนักงานตำรวจแห่งชาติซึ่งสถานีตำรวจที่ดูแลพื้นที่นี้คือสถานีตำรวจคันนายาวและสถานีตำรวจมีนบุรีนะคะไปช่วยแก้ปัญหาให้พี่น้องประชาชนได้นอนหลับค่ะแล้วก็มีความปลอดภัยไม่หวาดระแวงกับอันตรายที่จะเกิดขึ้นในอนาคตต้องขอวิงวอนทุกส่วนที่เกี่ยวข้องนะคะกราบขอบพระคุณท่านประธานค่ะ
ครับขอบคุณครับ